พี่ใหญ่พี่ใหญ่ นนนนนน
เรียกนนท์ดีกว่า พี่ใหญ่อยู่คน
นนท์อยู่
สวัสดีครับพวกเราตอนนี้อยู่ที่จตุจักรอยู่นะก็ ตรงจุดที่เราเจอแสงขุดไปแล้วก็ไม่เจออะไรนะถึงจุดนั้นก็คงต้องเดินหน้าต่อละก็ไม่เจอสัญญาณชีพอะไรนะ แต่วันนี้ก็จะอธิบายขั้นตอนให้รู้ว่าเออการเอา ร่างคนออกก็ไม่ได้ง่ายนะ มันก็ทำให้เป็นกระบวนการนะมันก็บางคนว่าจะไม่ทำช้าจังอะไรเงี้ยอย่างตอนนี้เราเจอ ผู้เสียชีวิตติดอยู่ตรงจุดเนี้ยหนึ่งคน ใช่ไหมแต่ว่าติดอยู่เนี่ยก็ไม่สามารถเอา ออกมาได้ติดมีมีอะไรทับอยู่เงี้ยมันก็ต้องมีการตัดเหล็ก แล้วก็ค่อยเอาร่างออกมานะ มันก็จะให้เห็นว่ากระบวนการมันยากมันไม่ได้ว่า จะออกออกง่ายๆเพราะว่ามันมีการทับซ้อนอยู่ แล้วเราก็ลุยต่อไม่ได้พอเราเจอ ก็ต้องเอาเขากลับบ้านเนาะนี่ก็ต้องค่อยๆอย่างเงี้ยก็ต้องเอาสายออกขึ้นไปมั้ยก็เอาออกตรงนี้อุปกรณ์ออก แล้วก็ลากสายข้ามกองนี้เข้าไป แล้วก็มีคนอยู่ข้างบนคอยตัดเหล็ก ตัดเหล็กเพื่อให้ปล่อยให้ ผู้ที่ติดอยู่ออกมาได้นะเป็นเป็นร่างนะ ก็เห็นว่าเนี่ยก็ต้องมีกระบวนการที่ใช้เวลานะ ก็ส่งกำลังใจให้แต่อย่างที่บอกว่ามันนี่จะอธิบายกระบวนการนะไม่ได้แบบโชว์อะไรแต่ว่าเห็นว่ากระบวนการทำเนี่ยมันต้องมี ผู้เชี่ยวชาญหลายด้าน นี่รถเบอร์หกเขาก็เป็นขุดที่เจอนะพี่ใหญ่อยู่ข้างบน พี่ใหญ่ควบคุมอยู่ข้างบน ตรงอะไรนี่ ประสานงานกันนะข้างบนข้างล่าง ก็ให้เห็นขั้นตอนนะว่ากระบวนการทำมัน พอรถรถใหญ่เขาเอาข้างบนออกออกออกไปชั้นๆเนี่ยมันก็จะเจอผู้ที่ติดอยู่ที่ติดอยู่เนี่ยบางทีก็ไม่ออกง่ายๆก็ต้องค่อยๆรื้อก็ต้องเอาคนขึ้นไปจัดการ ก็เนี่ยทีละคนทีละคนนะ เดี๋ยวจำนวนร่างเดี๋ยวให้เขา confirm อีกทีนะแต่จุดนี้เมื่อกี้เจอสองร่างนะก็ก็ จุดที่ค่อยๆรื้อออกมานี่นะโดยหกนี่เขาก็ คือตอนนี้เราเริ่มเปิดด้านบนแล้วก็จะเห็นจะเจอเยอะขึ้นนะ ก็ให้เห็นเป็นขั้นตอนนะไม่ไม่ได้มีอะไรนะครับก็เห็นว่าเออมันงานไม่ใช่ง่ายๆคนเฮ้ยทำไมไม่ลุยๆให้จบๆไปเลย มันเป็นงานละเอียดเพราะว่าเราต้องการ เอาร่างเขากลับบ้านด้วยไงมันก็ต้องมีกระบวนการที่ค่อยๆเอาออกนะ มันก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงทุกคนก็พร้อมอะ พอเราเจอคนหน่วยงานเขา standby อยู่ก็ขึ้นมาจัดการนะแล้วก็มีอุปกรณ์มีตัวเชื่อม ตัวเชื่อมนะตัวเชื่อมมาใช้เครนเนี่ยไอ้ใช้ตัวแบ็คโฮเนี่ยเอาสายลากขึ้นไปให้คนข้างบนนะ ก็เราก็เป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ดูไม่มีอะไรนะก็ ให้จะให้เห็นกระบวนการเองว่ามันมีกระบวนการอยู่ พี่ใหญ่ก็อยู่ข้างบนนะเนี่ยเห็นที่รอยที่กำลังมีการตัดลวดเชื่อมอยู่ พี่เบอร์หกเนี่ยเก่งมาก เมื่อกี้เมื่อคืนก็เหมือนกับมีปัญหาแล้วก็ซ่อมแล้วก็ลุยต่อภายในครึ่งชั่วโมงเลย อันนี้ก็อันนี้ให้เห็นการทำงานของหน้างานนะจะได้ เข้าใจกระบวนการนะว่ามันไม่ได้ง่าย แต่เราก็ต้องเคารพเหมือนกันเดี๋ยวถ้าเกิดเห็นร่างเราก็จะไม่ถ่ายนะก็เอาแค่เห็นกระบวนการว่าพี่ๆทำงานยังไง ต้องให้เกียรติผู้ที่ติดอยู่เหมือนกันครับ ส่วนงานสงกรานต์ก็เรียบร้อยดีนะมีปัญหาอยู่สี่ห้าจุดนะก็จะมีแถว วัดเวรุที่ดอนเมืองเข้าใจว่ารถ กระบะเล่นน้ำกันรถติดมากนะ แล้วก็มีเรียบคลองทวีวัฒนา แล้วก็มีแถวโชคชัยสี่ที่อาจจะมีรถติดหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ อาจจะมีประเด็นเรื่อง หาบเร่แผงลอยที่เราก็เข้าใจเป็นช่วงเวลาที่ทำมาหากินกันนะก็ช่วยกันอย่าให้เกะกะมากแล้วกัน ก็บอกว่าผ่อนปลนบ้างแต่ว่าก็อย่าให้เกะกะคน นะสุดท้ายเป็นที่ห้วยขวางที่มีจัดคอนเสิร์ตซึ่งเสียงดัง ก็อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องปัญหาเยอะเหมือนกัน ก็ให้ผู้ในการไปดูครับ เห็นไหมที่กำลังออกเหล็กอยู่ทางด้านซ้ายนั่นนะ คนก็นั่งรอครับพวกเราก็ support ทุกคนนะเตรียมตัว แล้วที่อยู่ครบวันหนึ่งก็มีคนหนึ่งมาเข้ามาเกือบเกือบพันคนนะเฮ้ย น่าจะ หกเจ็ดร้อยคนอะที่เข้ามาในไซต์เพื่อวนวนเวียนไปนะ ผมก็อยู่นี่แหละไม่ได้ทำอะไรมากก็เป็นกำลังใจให้เขานะ อันนี้ก็ให้เห็นว่าไม่ก็คือมีการเอาร่างออกนะ ตอนนี้ความสูงก็ลดลงมาประมาณสามสี่เมตรแล้วก็ค่อยๆทอยออกนะ ก็ต้องค่อยตัดผมว่าต้องใช้เวลาอีกเป็นชั่วโมงละตรงนั้น นะ เครื่องมือหนักก็ต้องหยุดก่อนแป๊บนึง ครับ พี่ใหญ่ก็อยู่ข้างบนอ่ะพี่ใหญ่ก็บัญชาการอยู่ข้างบน ครูใหญ่อะนะที่เก่งเป็นครูของฝั่งฝั่งซี ฝั่งอื่นก็ลุยต่อนะ แต่ฝั่งนี้ต้องหยุดไว้ก่อนเพราะว่า ต้องไปเชื่อเอาไอ้เหล็กออกนิดนึงนะครับ อาการรถไฟก็ก้าวหน้าไปได้ดีนะ เห็นไหมข้างบนเนี่ยมันเริ่มเตียนละก็คือเราตัดไอ้ยอดออกได้แล้วก็ค่อยๆ ปาดหน้าออกนะไปทีละชั้นทีละชั้น ก็กระบวนการตัดก็ตัดกันอยู่นะ ที่ตัดเหล็กที่ติดอยู่นะครับ ไม่เป็นไรก็ส่งกำลังใจให้นะแล้วก็ส่งใจให้ญาติมิตรด้วย อันนี้เอาเอาให้ดูกระบวนการนะว่ามันมีกระบวนการที่มันก็ซับซ้อน มันก็ต้องใจเย็นๆนะบางทีเราก็ไม่ได้เร็วดั่งใจนะ แต่ทุกคนก็ทำเพื่อ จะเอาทุกคนกลับบ้านให้ได้นะก็เราไม่ทิ้งใครไว้ก็คือ ไม่ใช่ว่าเอาแบ็คโฮไปลุย ก็ต้องคอยตรวจสอบตลอดโดรนก็ช่วยบินดูนะ ต้องให้เกียรติทุกคนครับ เคเบอร์หกนี่ก็ลุยดีนะเมื่อวานก็ลุยหนักเลยลุยจนทั้ง ท่อเหล็กแตกแล้วก็ส่งคนขึ้นมาซ่อมข้างบนเลย แล้วก็ลุยต่อ ก็เป็นคนเปิดตรงนี้ให้เราแล้วก็ ทำงานอยู่ข้างบนหลายคนเลยนะที่เห็นเป็นกลุ่มเลยนะ ก็ช่วยกันนะเอาตรงจุดที่ติดออก ก็ต้องมีตัวส่งอุปกรณ์ขึ้นไปนะมีประแจมีอะไรเงี้ย ในช่วงนี้คงยังไม่มีเครื่องมือหนักทำบริเวณนี้ก็ต้องรอให้เขาค่อยๆ รื้อจุดที่ติดอยู่ก่อน ไม่เป็นไรอย่าไปทะเลาะกันเอาส่งกำลังใจให้คนทำงานดีกว่านะครับ ปีใหม่ละมาคิด สิ่งดีๆนะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ทุกคนก็ตั้งอยู่ในพื้นที่รอนะ ก็หลายทีมงานทั้งกทมทหารหน่วย ยูซ่า มีช่างเชื่อมช่างตัด นี่กำลังตัดแต่ว่าต้องมีกระบวนการต้องมีการเอา แผ่นพื้นออกมันต้องเอาแผ่นพื้นออกด้วยมั้ยเนี่ยนะ
มัน
แผ่นมัน
อยู่แผ่นหนึ่งอะครับ
แผ่นนึงเหรอแล้วจะเอาออกไงวะ
แต่
ต้องดึงเหรอ
ลองลองพยายามตัดดูแล้วว่าจะพยายาม
แยกออกเหรอ เอาเบอร์หกช่วยมั้งเนี่ยอืม เบอร์หกเนี่ยขับเก่งดี อันนี้คงจะลุยด้านบนให้เยอะขึ้นนะ ครับ นะตอนนี้สถานการณ์ก็เดินหน้าไปได้ดีนะครับแล้วก็ ค่อยๆพบ ผู้ที่ ร่างเยอะขึ้นนะอ่า ก็น่าจะมาถึงจุดครึ่งทางแล้วใกล้ๆจะครึ่งทางแล้วครับ อ่ะก็ดีให้เห็นกระบวนการนะว่าใช้เวลานานพอสมควรในการเอาออกก็เราก็เป็นกำลังใจแล้วกันนะไม่ได้ง่ายๆผมว่าตรงนี้ก็อีกเป็นชั่วโมงอ่ะ นะแต่เราก็ต้องเอาเพราะเราจะได้มี ร่างกลับไปบ้านไม่ไม่ทิ้งไว้ในกองนะ โอเค ผมไม่มีอะไรมากครับพวกเราถ้าเกิดมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะ ตอนนี้ก็เครื่องจักรก็หยุดนิดนึงเพราะว่าต้องรอข้างบนทำงานก่อนนะก็จะเห็นว่ากระบวนการคือพอเราเปิดไปปุ๊บถ้าเราเจอ ร่างผู้ ที่เสียชีวิตเราก็จะต้องค่อยๆเอา เขาออกมานะบางทีมันติดอยู่ก็ยังเมื่อกี้ร่างหนึ่งออกมาเร็วเพราะว่าไม่ติดอะไรก็ออกเราลงไปแล้วภายในสิบนาทีแต่ร่างที่ติดก็ต้องค่อยๆนะก็เป็นกระบวนการนะว่าเราไปด้วยความ ค่อยๆไปนะ ก็ต้องให้เกียรติผู้ที่ติดอยู่ เราร่างเขากลับไปให้ญาติมิตรให้ได้นะ โอเคครับ นั่นก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะพักผ่อนมาสงกรานต์กันทางนี้ก็เดินหน้าต่อทุกคนก็ขอกำลังใจดีฮะอาหารการกินทุกอย่างได้รับการดูแลเป็นอย่างดีไม่มีอะไรนะ แล้วก็งานก็คืบหน้าไปได้ดีนะก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าแจ้งทีนะเพราะตอนนี้ก็คงต้องรอไม่มีอะไรที่น่าก็คืออัปเดตให้ดูว่าการช่วยเอาร่างออกมันใช้เวลานิดนึงนะ แต่ทุกคนก็ไม่หยุดทำงานกันยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ โอเคครับสวัสดีใหม่ทุกคนนะครับอัปเดตแค่นี้ก่อนนะวันนี้ครับ